วันนี้หมอกี่คนอะโหหมอเยอะนะหมอเก้า หมอเก้าคนเลยเหรอเอาดีมันวิ่งได้ปะวิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้โอเควิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป แต่ว่าเราจะไม่พูดนะ
ทำไมบิณฑบาตเป็นอันเนี้ย
ฝากมาแล้ว ฝากคนไข้มา
แล้วอยู่ตรงนั้นสบายดีหรือเปล่า นั้นสบายดีหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะคุณอลัน
อลันไหนครับไม่ใช่ชื่ออลันนะ
หรอ
ไอ้เฮียออกพอดีเลยอะโอ้
ฉีดยาให้หน่อยนะฉีดยา
อะไรอยู่จ๊ะ
อืมอืมอืม
ทำบุญดิ มีพระมาทำบุญดิ
หลวงพี่ชื่ออะไรจ๊ะ หลวงพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
หลวงพี่ห้ามโดนตัวนะโดนตัวบาปนะอาบัตินะ
หลวงพี่ชื่ออะไรจ๊ะ หลวงพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
เราจะไม่พูดนะครับเราจะปล่อยวาง
พี่ไม่ตอบก็ถือบาตรต่อไป
เอา
ถ้าไหว้ไหม ฮัลโหลครับสวัสดีครับหลวงพี่ เฮ้ยนี่มันมอแม่นาคนี่ หลวงพี่ถือมอแม่นาค
ไม่ใช่ลูกบาส
ปีโป้
อะไรกูฟังไม่รู้เรื่อง
พี่ล้อเล็กเท่าปีโป้
คุณเห็นอะไรผมผ่านอะไรไหม
สวัสดีครับพระ ทำไมไม่โกนหัว
แต่ลองมอง
โหยก็โกนหัวมันก็ไม่หล่อดิครับ
ทำไมพี่ไม่โกนหัว
ไม่โกนหัวมันก็ไม่หล่อดิครับ
อะไรอะ
อะไรเนี่ยตอนนี้
ไม่รู้
ไม่เตือนเลยเหรอ
ไม่รู้
ดูดิดูทั้งตัวดิแล้วเอ็งมีอะไรอ่ะ
ไหว้พระทีเล็บไหว้พระ
แต่จะเตือนจะเตือนเลยนะ ไม่มีใครกันสามคน
พี่จริง
กดแรงกดเตะทำไม
ไม่จอดรถตรงนี้นะคะคือรอ
โอเคมารับคนแป๊บนึงนะพี่บาสพี่บาสขึ้นรถ
ไกลอยู่นะ มันเดินไกลอ่ะ โหเดี๋ยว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 
ส่งกัง
เขาข้างหมอน่ารักอย่างหนู
ครับ
ดี เขาเอารถเหยียบหนูแบนแต่แต่เลย
ไม่อยู่เหรอไม่มีใครอยู่เลยเหรอคีอยู่ปะ คีย์ก็ไม่อยู่ เจริญอ่ะไอ้เหี้ย เชยเนี่ย
เจริญพรครับหลวงพ่อ หลวงพ่ออยากไปแบบดีๆหรืออยากไปด้วยน้ำตา
เอาทำไมอะครับ ฮะทำไมอะ
ลองเฮินสักคืนนึงไหมครับหลวงพ่อ
ได้ครับได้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  อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรครับ
ชื่อลูกเรือครับ
อ๋อ อันนี้มากับใครเอ่ย
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับใช่
อันนี้นีออนปะ
ไม่รู้เหมือนกันครับขโมยเข้ามา
โอเค เกี่ยวว่าเบิกรถได้นี่งงนะขโมยเขามา
ขโมยมาจริงๆครับ
โอเคครับ
ลองฟังเสียงลองแจมไหมครับเสียง
ไม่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 อยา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 เดี๋ยว YouTube ผมโดน ทำอะไรครับ
เซ็นนะครับหลวงพ่อ
ได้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 ครับได้ได้ได้
โอ้ขโมยไม่ได้
โอ๊ย มีแค่หนึ่งคนเองอะ แล้วคุณไม่ไปไหนอะ หืม
ว่าไงครับหลวงพ่อ
แล้วคุณไม่ไปไหนอะครับ
ก็รอตรงหลวงพ่อตกปลา
เออคุณก็ไปเถอะเดี๋ยวผมจะอยู่แถวนี้แน่
แล้วตรงหลวงพ่อตกปลาก่อนนะครับ
ไม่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 ผมเดินหาเพื่อน เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับคุณชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อลูกเรือครับลูกเรือ
หืม
ลูกเรือ
โอเค ผมชื่อมาร์คบอกไปแล้วนี่ ผมจะถ่ายรูปอ่ะ เดี๋ยวมันโดนไอ้นี่มันจะดูไม่ดีอ่ะ ออก <laughs> ออกไปก่อนได้ไหม อ๋อโอเค
ขึ้นมาแล้วครับนี่เร็ว
พี่ตีอุ้มผมหน่อยพี่
มาขึ้นรถแล้วครับคุณมา
ลูกนี้แก้มือนะ ทุบด้วย
อัลฟามันไม่ค่อยเท่าไหร่เว้ยร้านแต่มัน มึง
ไอคิวครับเพื่อนเลิฟ
มึงต้องเอามันก่อน
ทางไหนวะน่ะ
ช่วยเด็กไป เข้าวอลเว้ย เป็นรุ่นช่าง
เป็นรุ่นตั้งตัวเส้นมึงเฮี้ยมากเลยเพื่อน ดี พี่โดมดูพวกผมประกาศดูพี่
นี่ครับเดี๋ยวส่งคลิปให้นะ ปืนนี่มันใช้ยังไงอะคุณ
อะไรครับนี่
ปืนนี่มันใช้ไงอะ
มีกระสุนหรือยังครับนี่
แล้วมันเอาจากไหนอะ เอามาไม้ ปากหลาบปะ อืม ปากหลามปะ
เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ร้องได้ครับ
ผมก็ไม่เก่งเหมือนกัน ผมก็ไม่เก่งเหมือนกันปากหลามอะ มันแทงไวไปอะไม้เหอะ
มันแทงไปไวแล้วครับนี่
ใช่มันแทงใจไวไปอะ อันนี้ก็ไวไปครับ อันนี้ก็ไวไปครับ